สวัสดีครับ พี่พวงรัตน์ครับ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจสำหรับชาวนครและสำหรับตระกูลของผม ท่านอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ศิลปินเอกของชาติ ท่านวาดรูปปะป๊าทั้งหมด 6 รูป วาดเสร็จแล้วกับมือขวาสุวิทย์คุณสุวิทย์ครับ เสร็จแล้วใส่กรอบอย่างดี เท่านั้นยังไม่พอยัง เอารถแวนคันใหม่ที่ท่านซื้อใส่ภาพ 7 ภาพนี้มาส่งให้ถึงนครเลย ปลื้มใจมากเลยครับ ครับพี่พวงรัตน์ครับ ทั้งหมดยังมีอีก 6 ภาพ ภาพเล็กกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห มันภูมิใจบอกไม่ถูกเลย 3 เดือนที่แล้วตอนอาจารย์บอกว่าจะวาดให้นี่ผมนึกว่าอาจารย์พูดเล่น เพราะอาจารย์ตอนนั้นพูดภาษาอาจารย์ว่าใครจะมาจ้างกูวาด 50 ล้าน 100 ล้านกูก็ไม่สนใจ แต่กับจิมมี่นี้ ผมรัก ผมเลยจะวาดให้พร้อมกับลูกศิษย์เอกผม คือกับ คนทั่วไปท่านก็ใช้ภาษาท่าน แต่กับป๊าป๊าท่านก็ใช้ภาษา ที่ฟังแล้วสนอเพราะพริ้ง และก็จริงใจมากเลย และท่านก็รักษาคำพูดจริงๆเลยครับ ปลื้มใจมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ